สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่ในเขตป่าฟินแลนด์นะคะ นิวก็ มาสำรวจป่านะคะ จากที่นิวเห็นเนี่ยต้นบลูเบอร์รี่เนี่ยรอบแรกเนี่ยถูกเก็บไปเยอะเลยนะคะ เราก็จะดูนะคะว่าเดินป่าที่ฟินแลนด์ในครั้งนี้ จะได้บลูเบอร์รี่ไหม หรือจะได้เจอเห็ดดีๆไหมนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากปลายทางนะคะแล้วเดินเข้าไปในป่าลึกนะคะ เดี๋ยวเดินไปกับนิวเลยนะคะ ช่วงต้นป่านะเพื่อนๆนะ ก็ลองดูเห็น ว่าเห็ดเนี่ยมันชอบขึ้นตามพวก ใต้มอสอย่างนี้นะคะ ใต้มอสต้นสนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางเส้นทางป่าเลยนะเพื่อนๆนะ เมื่อเช้านี้ฝนตกนะคะ ต้นบลูเบอร์รี่นี่ ร่องรอยของการโดนเก็บเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือว่าโดนเก็บไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่ามันจะมีความยับเยินนะคะ โดนเก็บไปแล้วหนึ่งรอบ ก็จะลองชิมดู อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะคะ ยังไม่โต เพราะว่าบลูเบอร์รี่เนี่ย มันโตตั้งแต่ต้นเดือน 7นะเพื่อนๆเนาะ เดินไปกัน ไปตามเส้นทางเพื่อนๆดู ชุดแรกนะคะ ชุดแรกโดนเก็บไปแล้วนะ เห็นนะคะ รอยที่มันโล้นๆเนี่ยคือ เพื่อนๆเขาเข้ามาเก็บแล้วก็ถางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นใบอ่อนที่ขึ้นใหม่นะเพื่อนๆนะ หนึ่งฤดูกาลเนี่ยมันก็จะขึ้นหลายรอบนะ แล้วแต่อุณหภูมิ เพื่อนๆนิวพามดู ป่าบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ป่าแห่งนี้มีบลูเบอร์รี่เยอะมากนะคะ แล้วก็ ถูกเก็บไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ หนึ่งรอบเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเก็บกินเลยนะคะ ลูกมันยังไม่โตมาก เพราะว่า รอยเก็บเนี่ยหนึ่งรอบ โดนไปแล้วนะคะ หนึ่งรอบต้นเดือนกรกฎานะคะ อันนี้ที่มันเล็กๆเนี่ยคือ มันเพิ่งจะ ออกชุดสองนะคะ ปีหนึ่งเนี่ย ต้นบลูเบอร์รี่เนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยมันออกได้หลายชุดมากเลยนะคะ แล้วแต่ปริมาตรน้ำฝนแล้วก็ แสงแดดนะคะ ถ้าน้ำเยอะฝนตกแบบนี้นะคะ แล้วก็แดดออกตามหลังนะ เพื่อนๆเนอะรับรองว่าบลูเบอร์รี่ รอบ2รอบ3รอบ4เนี่ยจนถึงช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ดกมาก ดกมากเลย โดนเก็บ เพราะว่าออกชุดแรกปุ๊บเนี่ย คนก็จะมาเก็บเลยนะ แต่ว่านิวก็จะมาเก็บกินนะคะเพื่อนเพื่อน เพราะว่าต้องรออีกประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์เนี่ย ก็จะได้เก็บรอบ2รอบ3แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เข้ามาเก็บได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆนะเพราะมันโตเรื่อยๆโตเรื่อยๆ นี่ก็เป็นป่าบลูเบอร์รี่ทั้งป่าเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงกันเลยนะคะใครอยากมาเก็บก็มาเก็บนะคะเพื่อนๆนะ ป่าเนี่ยเป็นของทุกคน สังเกตดูใบดิ ใบใหม่ๆเลย นี่เพิ่งออกนี่สีส้ม ดำสีเข้มเชียว บลูเบอร์รี่ทั้งนั้น แต่ว่าโดนเก็บไปบ้างแล้วนะต้องรอดู รอบสองมันถึงจะ ออกมาให้เราได้เก็บอีก ตั้งแต่เดินมานี่ยังไม่เจอเห็ดเลยนะเจอเห็ดแค่2เห็ดใหญ่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าป่านี้ไม่เป็นป่าบลูเบอร์รี่นะคะ มีเห็ดน้อยมากแต่ถ้าเกิดเจอถือว่าโชคดี หลังจากที่กลับมาจากท่องเที่ยวนะคะนิวก็มาเดินป่าหลังบ้านนะคะสำรวจดูป่าหลังบ้านว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะแต่ที่รู้ๆเนี่ยบลูเบอร์รี่เนี่ย โดนเก็บไปเยอะนะคะก็ต้องรอมาเก็บรอบสองนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ เห็ดแถวนี้ไม่มีเพื่อนๆนะ หรือว่าเราต้องรอให้แดดออกก่อนเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกนะ ฝนเพิ่งตกต้องรอให้แดดออกก่อน นะเก็บกินหน่อยนี่เดินมากๆก็คอแห้งนะ ด้วยความที่มันยังไม่สุกดีนะเพื่อนๆนะเม็ดมันเล็กมาก รสชาติไม่มีเลย ไม่หวาน มองไปเลยเพื่อนๆ สุดลูกหูลูกตา ต้นบลูเบอร์รี่ทั้งนั้น ป่านี่เป็นของทุกคนนะคะ เดี๋ยวลองเดิน ขึ้นไปฝั่งนู้น ฝนตกปล่อยๆนะคะ ฝนตกปล่อยๆ ต้องใส่หมวกไม่คันหัวเพราะว่ายุงมันเยอะเพื่อนๆยุงเยอะ ฟินแลนด์มันมีน้ำทะเลสาบเยอะก็ต้องแน่นอน ยุงก็ต้องเยอะอยู่แล้ว ดูนะ ไป เด็ดเอา เด็ดกินนะเพื่อนๆนะ รสชาติดีดี กินกับโยเกิร์ตนะอร่อยมากๆเลยสดๆอย่างเงี้ย แต่มันยังไม่มีเครื่องเก็บมาเพราะอย่างหนึ่ง มันยังไม่สุกมากไง ชุดสองยังไม่สุกมากแต่ก็พอได้เก็บ พอได้ชิมนะ ยังไม่สุกมาก สีบลูเบอร์รี่ อาจจะมีเสียงรบกวนนะเพื่อนนะข้างๆเขาเจาะเขาสร้างบ้าน เพราะมันเป็นป่าในเมืองเพื่อนนะมันไม่ใช่ป่า แบบในป่า ป่าใกล้แหล่งชุมชน เดินไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ เม็ดดอกเอฟเลย อันนี้เริ่มโตแล้ว เม็ดใหญ่ นี่กินได้ รสชาติดี คนน่ามาเก็บรอบแรกไปแล้วนะเก็บไปเยอะใช่รอบแรก ผลไม้นะ แต่รสชาติดีนะต้องกินที่ต้นมันเลย อร่อย ความสะอาดสะอ้านไว้ใจได้นะอยู่ในป่า แต่ถ้าอดใจรอนิดนึงอะความหวานมาเลยตอนนี้ยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ โอ้โห อีกสัก2 อาทิตย์นะ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะเดิน ออกไปทางนู้นนะคะ เก็บกินเอาเก็บเข้ามาลึกๆหน่อยอย่าไปเก็บแถวๆคนเดินนะเพื่อนๆนะ ของป่าเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บบริเวณทางเดินนะคะเพราะว่า ทางเดินใกล้ๆใกล้ๆทางเดินเนี่ย เราจะไม่มีวันรู้เลยว่า บางทีนะคนที่เขามาเที่ยวป่าเนี่ย เขาจะเอาสุนัขมาด้วยนะ หมามันก็ชอบมาเยี่ยวข้างทางเพื่อนๆ ชาวยุโรปเลี้ยงสุนัขกันเยอะนะคะ หมาสุนัขบางพันธุ์เนี่ย มันก็ชอบเดินป่าเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเก็บของกินอะไรกินเนี่ยต้องให้มันอยู่ ห่างจากทางเท้าเนี่ยสักเมตรหรือ2 เมตรอย่างน้อยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นจะได้ป่วย เพราะว่าฉี่สุนัขนะคะ เดินนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกนะ ยังไม่เห็นเห็ดเลย สงสัยในเห็ดกำลังฟักตัวอยู่